สวัสดีครับทิดอ๊อดเบรกครับผม ผมทิดจักรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องชุดเบรกกันนะครับผม ว่าในหนึ่งชุดมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้าง วัตถุดิบที่เราใช้งานที่เราเอาขึ้นมาใช้ทำเนี่ยมีอะไรบ้าง มีคุณลูกค้าหลายท่านสงสัยว่าทำไมราคาสูงจัง คืออยากให้ดูที่วัตถุดิบนะครับผมการทำเบรกเนี่ยอยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ราคาเป็นรองนะครับผม ถ้าจะเอาตัวเงินไปแลกกับความปลอดภัยผมว่าไม่คุ้มนะครับ ชีวิตคนซ่อมไม่ได้นะครับ รถมันซ่อมได้ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าในหนึ่งชุดก่อนที่จะเป็นชุดเบรกมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับผม อลูมิเนียมสร้างฮับเบรกนะครับผม สร้างฮับจาน เราใช้อลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับผม ก็เป็นงานแท่งนะครับผม เป็นอลูมิเนียมกลมแท่ง แท่งยาวเราก็มาตัดซอยเอานะครับ แล้วก็เขียนแบบขึ้นรูป สร้างฮับขึ้นมาให้เข้ากับตัวรถของคุณลูกค้าที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับผม อย่างที่สองครับ ขาเบรกหรือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกกัน bracket ครับ ขาเบรกเราใช้เป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า จากเบลเยียมนะครับผม ที หก ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมแท่งยาว แล้วเราก็มาตัดให้ได้ตามขนาดขาที่เราเขียนแบบเอาไว้นะครับผม เราก็จะขึ้นเครื่อง ซี เอ็น ซี กัดขึ้นมา เป็นงานชิ้นเดียวนะครับ งานขาเนี่ยเราออกแบบเอง เราสามารถกำหนดค่าความแข็งแรงในพื้นที่ที่มีช่องว่าง ให้มันได้เนื้อที่เต็มได้นะครับผม อย่างที่สามครับ คาลิปเปอร์เบรกนะครับผม ตัวคาลิปเปอร์เนี่ยเรายกตัวอย่างในเซตนี้ให้ดูเป็น Brembo สิบแปด แซด นะครับผม Cayenne สิบแปด แซด ปั๊มเบรกก็จะเป็นมือสองแท้นะครับผม สภาพที่เราเอาเข้ามาก็จะเป็นสภาพประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างที่เห็นกันในภาพนี้เลยนะครับ Made in Italy ทั้งหน้าและหลังนะครับผม หน้า หก pot หลัง สี่ pot เดี๋ยวราคาเราจะบอกท้ายคลิปอีกทีนะครับผม ต่อมาครับ จานเบรก จานเบรกเราจะเริ่มต้นใช้ที่จานสองชิ้นแท้นะครับ นี่คือหน้าตาจานเบรกสองชิ้นแท้นะครับ จานสองชิ้นแท้ เราจะเริ่มต้นด้วยที่จาน โอ เอส นะครับผม จากประเทศไต้หวัน เป็นจานสองชิ้นแท้เหมือนกัน ขยับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นจานเดลิออสจากประเทศออสเตรเลียนะครับผม ร่องระบายความร้อนจะเป็นร่องระบายแบบซ้ายขวา ฮับที่เราสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ชุบ anodize custom เฉพาะคัน หมุดสแตนเลสทิดออส ขยับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นจาน ดี บี เอ จากประเทศออสเตรเลียนะครับผม ซึ่งราคาก็จะขยับขึ้นมาตามคุณภาพจานที่เราเลือกใช้นะครับ จานก็จะมีตั้งแต่ขนาดตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบห้า มิล สามร้อยแปดสิบ มิล แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบ มิล จนถึง สี่ร้อยห้า มิลนะครับผม ใหญ่สุดในท้องตลาดณ ขณะนี้ ก็มาดูต่อมาเป็นสายถักเบรกครับผม สายถักเบรกเราใช้เป็นของเฮลครับ สายถักเฮล สายถักสแตนเลส ซึ่งสายถักเนี่ยจะช่วยให้ระบบเบรกเสถียรขึ้น กระชับขึ้นมาไวขึ้นนะครับผม ในขณะของเดิมที่เป็นสายยางเนี่ย ยางเมื่อเจอความร้อนของน้ำมันเบรกวิ่งผ่านนะครับผมจะเกิดการขยายตัว แต่สายถักจะไม่มีการขยายตัวนะครับผม น้ำมันเบรกเราให้เป็นเฟอร์โด ดอท สี่ หรือเอเต้นะครับผม อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกว่าคุณลูกค้าจะเลือกเป็นน้ำมันเบรกของอะไร เราจัดให้ได้หมด ผ้าเบรก เรามาดูผ้าเบรกกัน ผ้าเบรกเราใช้เป็น Nexter นะครับผม Nexter เราใช้เป็นรุ่นโปรนะครับผม ตัวนี้ก็จะทนความทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึง หกร้อย องศานะครับ ที่สำคัญเลยข้อดีของผ้าเบรก Nexter เนี่ย คือไม่ต้องรออุณหภูมิ ในขณะที่ท่านจอดรถไว้นานๆนะครับผม แล้วมาเลื่อนรถออกไปใช้งาน ไม่จำเป็นต้องรออุณหภูมิรันอินให้ผ้าเบรกเกิดความร้อนก่อนถึงจะทำงานได้นะครับ อันนี้ทำงานได้เลย ในหนึ่งชุดเนี่ย เสนอราคาเนี่ยครับผม สิบแปด แซด จะจับคู่กับจาน โอ เอส ออสเตรเลียนะครับผม ราคาก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็อยู่ที่รถว่ารถของคุณลูกค้าเป็นรถรุ่นไหน รุ่นอะไร ถ้าสมมุติว่าเป็นจานเดลิออสออสเตรเลีย ราคาก็จะขยับขึ้นไปอีก ดี บี เอ ราคาก็จะขยับขึ้นไปอีก ถ้าเป็นชุดที่เป็นเบรกมือไฟฟ้า ราคาก็จะขยับขึ้นไปอีก ก็ส่วนเรื่องการรับประกันนะครับผม การรับประกันเนี่ย เรารับประกันให้ทั้งชุดเลยนะครับ ตลอดอายุการใช้งาน เข้าเช็คฟรีทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผม หลังจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลไปแล้วใช้งานเนี่ย ถ้าเข้ามาเปลี่ยนผ้าเบรก ก็จะมีแค่ค่าผ้าเบรกอย่างเดียว ไม่มีค่าแรง ถ้าต้องเจียจานเราก็เจียให้ฟรี ไม่มีค่าแรงนะครับผม ก็ทั้งชุดเนี่ยที่เรานำเสนอมา ฝากให้คุณผู้ชมลองตัดสินใจดูว่าที่บอกว่าราคาสูงอ่ะ มันคุ้มค่ากับความปลอดภัยในชีวิตหรือเปล่า เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดครับผม คลิปต่อไปเลยทำเบรกอะไร ติดตั้งรถอะไร หรือว่าอะไรมานำเสนอ ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ฝากติดตามกันด้วยครับผม Facebook แฟนเพจทิดอ๊อดนะครับผม ที ไอ ดี เอ โอ ดี เว้นวรรค B R A K E ทิดอ๊อดเบรกนะครับผม Facebook ส่วนตัว T I D J A K W I T ทิดจักรวิทย์ครับผม อีกหนึ่งช่องทางครับผม YouTube ครับ ทิดอ๊อด ภาษาไทยเลยนะครับ ทิดอ๊อดทอทหารสระอีดอเด็กออ่าง ไม่ตีออ่างดอเด็ก ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานทิดอ๊อดด้วยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ